ไม่น่าเชื่อเลือกขอสิ่งนี้ พลอย เฌอมาลย์ถึงกับใจอ่อนหลังโต้ง ทูพีไม่น่าเชื่อเลือกขอสิ่งนี้ มีโมเมนต์หวานๆให้ได้ชมกันเรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับพลอย เฌอมาลย์และโต้ง ทูพีวันนี้เราจะพาไปส่องโมเมนต์น่ารักน่ารัก ที่สาวพลอยเป็นคนโพสต์เองผ่านสตอรี่อินสตาแกรมเฌอมาลย์โดยถ่ายหนุ่มโต้งพูดคุยกันเรื่องที่หนุ่มโต้งจะขอไปดื่มต่อ พลอยจะไปต่อทำไงก่อนทำไงก่อนยังไงขอยังไงจะไปเที่ยวต่อขอยังไงก่อนโต้งโต้งยกมือไหว้ขอไปครับ พลอยหัวเราะขอไปเที่ยวจะกลับบ้านกี่โมงวันนี้โต้งเที่ยงคืนพลอยเที่ยงคืนรอเชื่อได้ป่ะเนี่ยติดลมอ่ะหัวเราะ เรียกว่าตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันก็สาดความหวานความฟินอวดโลกไม่เว้นแต่ละวันเลยจ้าสำหรับคู่ของโต้ง ทูพีและพลอย เฌอมาลย์ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็พากันไปเที่ยวสวนน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนานแถมแฟนคลับยังแอบเห็นความน่ารักขณะที่โต้ง ทูพี ได้ออกมาเผยภาพพลอย เฌอมาลย์กำลังยืนชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันแม้ว่าจะไม่มีรูปคู่ขณะที่ยืนชมพระอาทิตย์แต่ก็อยู่ ด้วยกันทุกโมเมนต์ความสวีทล่าสุดหนุ่มโต้งได้โพสต์ภาพผ่านสตอรี่อินสตาแกรมเผยโมเมนต์ที่เคยถ่ายภาพร่วมเฟรมกันในวันแต่งงาน เจนี่อัลภาชน์ณป้อมเพชรนนท์อัลภาชน์ปี 2018 หรือ 2561 นั่นเองโดยสาวพลอยก็ได้รีโพสต์นี้พร้อมข้อความ ฮ่าฮ่าและแท็กสาวเจนี่บอกเลยค่ะว่าพวกเขานั้นรู้จักกันมานานแล้วแต่มาเป็นคู่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม